โอเคค่ะต่อไปนะคะก็เป็นแบบที่สองนะคะ ข้อที่สองเนาะก็เหมือนเดิมนะคะมุมภาพฉายมุมที่หนึ่งก็จะประกอบไปด้วยภาพด้านหน้า front view ที่อยู่ตำแหน่งนี้ แล้วก็ภาพ side view ที่อยู่ตำแหน่งนี้ด้านข้างนะคะ ก็ทำขอบเขตของ front view ก่อนเนาะ ก็กว้างเท่าไหร่เอ่ย เท่ากับ ห้าสิบเนาะสามสิบห้าบวกสิบห้านี้สามสิบห้าบวกตรงนี้สิบห้าเป็นห้าสิบนะคะส่วนสูงละส่วนสูงคือสี่สิบนะคะ ก็ได้ขอบเขตเนาะขีดขอบเขตไปนะคะ อ่ะ ได้ขอบเขตด้านหน้าแล้วนะคะทีนี้ด้านหน้าเห็นอะไรเห็นอันนี้ กับอันนี้ นี่เท่าไหร่สิบห้า สิบห้ามิลลิเมตรอัดขีดเลยนะคะสิบห้ามิลลิเมตรวัดเสร็จขีดเลย ตรงนี้ล่ะสูงเท่าไหร่สูงสิบ สิบมิลลิเมตรใช่ไหมคะตรงนี้สูงสิบมิลลิเมตรแล้วถึงตัดเฉียงขึ้นมาเนาะก็วัดก่อนสิบมิลลิเมตร ตัดเฉียงขึ้นมาเท่าไหร่จากสิบห้าตรงนี้มาที่ระยะยี่สิบ วัดด้านบนก่อนยี่สิบ นะเสร็จแล้วก็ขีด ปึ๊บเห็นไหมมองด้านหน้าเราก็จะเห็นว่าตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็เฉียงมานี้ยี่สิบ แล้วก็มาตรงนี้อีกเท่ากับสิบห้า เสร็จแล้วมีตรงนี้ เห็นไหม ยี่สิบห้าว่าจากตรงนี้มาเท่ากับยี่สิบห้ามีการเจาะรูตรงนี้นะคะ วัดจากตรงนี้มายี่สิบห้าเจาะรูตรงนี้ เรียบร้อยนะคะก็จะมุมมองด้านหน้าเรียบร้อยเนาะก็ขีดเส้นหนึ่งชุดสีดำ นะคะ ขีดด้านบนด้านล่าง ด้านข้างตรงนี้ เสร็จแล้วก็ตรงนี้สูงแค่สิบแล้วก็เฉียงตัดขึ้นมาข้างบน มีการเจาะอยู่ข้างในด้วยนะคะใส่เส้นตัด อ่ะให้มุมมองด้านหน้าละ เสร็จแล้วก็หารยี่สิบห้ามิลลิเมตรนะคะก็ ยี่สิบห้ามิลลิเมตร มองด้านข้างจากตรงนี้มาตรงนี้เท่ากับเท่าไหร่ยี่สิบมิลลิเมตรอ่ายี่สิบจากตรงนี้มาตรงนี้สามสิบมิลลิเมตรเอาวัดเลยนะคะ แล้วอะไรอีกแล้วก็นี่อีกยี่สิบมิลลิเมตร ก็ขีดเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นมุมมองที่เรามองด้านนี้เราก็จะเห็นเป็นช่องแบบนี้ เห็นไหม ทีนี้มาตรงนี้เขาบอกว่ากว้าง ห้าสิบมิลลิเมตร ตรงนี้สามสิบละแสดงว่าออกด้านข้างไปอีกสิบมิลลิเมตรเนาะ ก็คือความหนาตรงนี้เนาะที่มันครับ กลายเป็นตรงนี้ตรงนี้เท่ากับห้าสิบนะ ใส่เส้นตัดนะคะ เรียบร้อยเนาะ แล้วก็มีเส้นตรงนี้ถึงสิบ ด้านนี้ ตรงนี้นะคะ ถึงสิบเนาะก็ใส่เส้นตัดลงไป นะเรียบร้อยนะคะก็จะเป็นเข็มนี้กว้างที่ที่ความกว้างห้าสิบมิลลิเมตรเนาะมีส่วนสูงประมาณสิบมิลลิเมตร ก็จะได้รูปนี้มานะคะ ก็ ลงเส้นพลิกนะคะ นี่ก็ทำเส้น สี่สิบห้าองศาไว้ project ทำ top view นะคะ จะวัดจากตรงนี้มานี้ ชิ้นงานเราต้องห่างกันเท่าไหร่ ยี่สิบห้ามิลลิเมตรเนาะ วัดเส้นลาดจาก front view มาก่อนเนาะ project front view ลงมานะคะ project front view ลงมาเนาะ ตรงนี้ด้วยทุกมุมนะคะ project ลงมา เสร็จแล้วทำไงต่อ project จาก side view ด้านข้างนะคะลงไปเส้นเส้นสี่สิบห้าองศา เส้นเลยเนาะ ทีนี้ก็ project มาเส้นเกาะขนาดชิ้นงานนะคะ นี่ จากมือแล้วก็จะได้ขนาดชิ้นงานพอดี ห่างจากตรงนี้มานี้เป็นยี่สิบห้ามิลลิเมตรพอดี มองจาก top view นะเมื่อกี้เราขีดเส้นนี้นะเราก็จะไปเราขีดเส้นนี้ เสร็จแล้วก็คือเส้นนี้นะคะเส้นนี้ค่ะ เส้นนี้ แล้วขีดเส้นไหนอีกนี่ ปึ๊บมานี่คือเส้นนี้นะคะ ปึ๊บ แล้วก็เส้นไหนอีกเส้นนี้ คือเส้นนี้ ปึ๊บขีดมาต่อไปก็เส้นสุดท้ายนะคะเส้นริม เส้นนี้ ก็จะตรงกับเส้นนี้พอดี อืมเรียบร้อย มองไม่ออกมองไม่ออกเดี๋ยวใส่เส้นขึ้นแล้วจะมองออกนะก็คือตรงนี้มาตรงนี้ นี่คือเส้นนี้เสร็จแล้วก็นี่คือเส้นนี้ แต่ว่าเป็นเส้นนี้แล้วก็เส้นนี้ ตรงนี้ตรงนี้เขียนลงมาเส้นนี้นะคะก็คือเส้นนี้กับเส้นนี้เสร็จเรียบร้อยค่ะ